สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail คอจะเป็นคอวีค่ะ มีกระดุมตรงช่วงอกสามารถถอดได้นะคะ ส่วนแขนเป็นแขนสั้น แล้วก็รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้อนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ มีหลากหลายสีให้เลือกเลยที่ใส่อยู่เป็นสีส้มแขนสั้นนะคะ แล้วก็จะมีสีส้มแขนศอกค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail คอจะเป็นคอวีค่ะ มีกระดุมตรงช่วงอกสามารถถอดได้ ส่วนแขนความยาวประมาณข้อศอกนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายแขนศอกค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองแขนสั้นนะคะ สีส้มแขนสั้นค่ะ สีส้มแขนศอกค่ะ